ครับ ทางไหน
เดินเที่ยวเดินเที่ยว เดินเที่ยวครับ
เป็นไงครับช่วงนี้
เออเพิ่งจะหายตกมันเพิ่งหายตกมันก็ท้องเสียเพิ่งจะหายท้องเสีย
น้ำหนักขาดไปเยอะเลยเนาะ
เออน้ำหนักขาดเยอะ
จากอ่าวันที่นอนติดวันนั้น นอนติดวันนั้นคือกลับไปก็ตกมันตกมันกำลังหาย
กำลังหาย
อ๋อ
กำลังหายได้อาทิตย์หนึ่งก็ท้องเสียอีกท้องอืด
ท้องเสียอีก
ท้องอืดท้องเสียได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์อ่ะเพิ่งจะหาย
ครับ ก็วันนี้เรามา ช้างที่สูงที่สุดนะครับคาดว่าเป็นช้างสีดอ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
น่าจะสี่สิบเก้าอ่ะ
สี่สิบเก้า ทองใบก็ประมาณ
ห้าสิบ
ห้าสิบ อืม แล้วปกติล่ามอยู่ไหน
โอ้ยอยู่สวนนั่นเลยอยู่สวนตรงนี้
แล้วจะเดินไปไหนครับนี่
เอาไปกินน้ำแล้วก็เดินกลับเข้าสวน
เข้าสวนอ๋อเดี๋ยวไปถ่ายอยู่นู่นก็ได้ครับ โอเค อ่ะเดินเลยครับ
ได้
ไปไปไป ก็ถือว่า ไม่ขาดเท่าไหร่นะนาเล็ก
ไม่ขาดเท่าไหร่ยังอันนี้อยู่
เนาะ อ้วนเหมือนกัน
อ้วนอยู่แต่มันยังหญ้ายังไม่เต็มท้องเพราะมันกำลังหายอาการกินหญ้า
ดูนะครับ ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรออยู่ข้างหน้านะครับ โอ้ มาแล้วครับ ก็เราไม่ไม่ได้มาอัปเดต พอสมควรนะครับ สัตว์แล้วนะ อ๋อ ก็เราไม่ได้มาอัปเดต เฮ้ย ตกมันกี่เดือนครับ
สองเดือนกว่างวดนี้ไม่ถึงสาม
ทุกปี
ปี
สองเดือนกว่าแล้วยังเข้าแสดงด้วยหรือเปล่า
อ๋อไอเขา ปลดระวางแล้ว
อ๋อ ก็ใหญ่แล้ว แก่แล้ว
ให้เด็กๆก็ทำไป
ให้เด็กๆเขาทำไป รุ่นกลางรุ่นกลางแล้วเรา ตกมันทุกปีเป็นไงบ้างครับ
นะ
ตกมันทุกปีเป็นไง เดิมๆ
เหมือนเดิม
เข้าไม่ได้
เขาได้เก็บที่ได้ตลอด
แต่ก็อย่างว่าแหละ ต้องระมัดระวัง
แต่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 ถ้าควานเข้าไปเขาไม่เป็นไรนะ
ครับผม
ไม่มีปฏิกิริยา
แต่คน คนอื่นนี่มีเรื่องเลย
คนอื่นมีเรื่องนะดูใส่ไล่
อ๋อ
ตอนที่ตอนที่ตกมาตอนนั้นให้พวกลูกหลานมาโยนน้ำให้มันดึงสายยางเลยไม่ไม่กินน้ำ
ครับ ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เวลาเข้าเพื่อนเข้าฝูงนี่เราแวงไหม
กลัว
กลัว โดยโดยเฉพาะช้างงา
กลัวเขา
ช้างงานี่กลัวนะครับ เอฟ ซี ก็มีอ่าเขาเรียกว่าเขามีทายาทกี่เชือกนะ
หายาก
อืมมีลูกไหม เคยมีเลยเนาะใช่ไหม
ลูกก็อีกกำไรที่ตายวันนั้นไง
เออเนาะ
นั่นแหละลูกเชือกเลยแล้วก็เชือกที่สองก็ไอ้ลำไยของ ที่ที่โอยอ้อยเลี้ยงมา
อ๋อ
อ่ะ
ต่อยังอยู่
ก็ยังอยู่
อ๋อ น้องลำไย
อืม
มีอีกเชือกหนึ่งไม่ใช่บอก
ตายตายตายไปสองแล้ว ไอ้ที่อีกไอ้เจ๊เอาไปขายอ้อยตอนนั้นน้ำท่วมใหญ่ที่ชลบุรีไฟช็อตตาย
ครับ ส่วนมากมีแต่ลูกสาวเลยเนาะใช่ไหม
ลูกสาวแล้ว
มีแต่ลูกสาวนะครับ
ได้ลูกสาวแต่หุ่นเหมือนตัวผู้เลย
หุ่นแบบยาวๆสูงสูงๆยาวๆ
เออไปดูลำไยเลยหุ่นอย่าง อย่างพ่อเขานี่แหละ
ใช่ครับ ก็จากอ่าที่นอนผิดท่าวันนั้นนี่ ก็กลับมานี่สภาพ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
จะร้อยแล้ว ถ้าเพิ่งจะหายตกมันโดยจะต้องสอง
ด้วยก็สภาพก็ตกมันด้วยนะครับ เพิ่งจะหายตกมัน ได้ถึงเดือนหรือยัง
หายหายได้อาทิตย์หนึ่งก็ท้องสียของเสียได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์
อ๋อ
มันของเสียสองครั้ง
หายอาทิตย์ ครับ
ของเสียรอบแรก ยังหายไม่ดี
ครับ
ไอ้ลูกเขยเจ้าของเขามาอัดหญ้าอ่อนให้ อืดเลยทีนี้
ดีตัวเขาถ่ายออกเนาะ
เออดีถ่ายออกให้กินให้กิน
ดีดีนะครับถ่ายออก
ให้กินมาด
ครับ
เอามาดให้กินใส่ถ้วย
แต่ไม่มัดข้างในลงหรอหรือว่าเขาจะเดินเข้าเอง
มัด เดี๋ยวเข้าไปเองฝนตกเขาก็เข้าไปอยู่นู่น
อ๋อ
มัดตรงนั้นไม่ได้เพราะมันชนเสาล้มหมดแล้ว
ก็ดีหน่อยก็คือ แต่มันช้างตัวสูงเนาะ <laughs> เกือบถึงเกือบถึงหลังคานะครับนี่ ก็เป็นช้างสีดอ
แต่ถ้าเป็นอย่างตัวอื่นมันทำพังนะแต่ตัวนี้ไม่
ใช่ใช่ครับ
ไม่ค่อยทำ
ก็เป็นช้างสีดอที่
แต่มันมันผิดอย่างเดียวคือช้างอยู่แล้วแค่ข้างเลย สมมติว่าสมมติว่าเชือกนี้เนี่ยควานตี
ครับ
มันจะเกลียดเลยโดดเลยนะบ้านบ้านนั้นเขาตีปุ๊บเนี่ยโดดชนเสาหลุด
อ๋อทำใส่ คือเขาไม่ชอบให้ตีช้าง
ไม่ให้ไม่ให้ตีเขาไม่ให้ตีพวกเด็กๆพวกน้องๆอยู่แล้ว
อ๋อ
เขารัก
ก็หวง
หวง
หวงดีเนาะ เป็น
อย่างอย่างเชือกนี้ถ้าผิดปุ๊บนี่จะเขาเขาจะเขาจะสั่งเขาจะสอนคือต้องเอาออกจากนี้ไปตีที่นู่น
อ๋อ
ถ้าทำอยู่นี่ไม่ได้เดี๋ยววันหลังเดินผ่านแล้วโดน
เขา เขาเขาจะจำมันกันนะครับ รุ่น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 เขานี่ยังอยู่ไหม
รุ่นเขานี่ ไปหมดแล้ว สมพรอายอด
รุ่นนี้นี่ ใช่ครับ
อ่าอะไรที่บ้าน อ่าประกอบอะไร
อ่าพอก
อ่าพอก
อืมพวกกับพ่อพวกแสงจันทร์
เออใช่แสงจันทร์เนี่ยรุ่นรุ่นเดียวกัน
อืม รุ่นรุ่นเขา
ก็เหลืออยู่คู่เดียวนี่แหละทองใบกับทันใจรุ่นเดียว
ใช่ครับ ก็เป็นอ่าช้าง สมัย รุ่นแรกๆเลยของหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับ
ถ้าเป็นตัวเมียกับอีแหลว
ใช่ครับ
นั่นแหละรุ่นเขา
พลายเหลียวคือ
พังแล้วพังแล้ว
พังเหลียวเป็นแม่ของน้องป๊อปนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับ
ยังอยู่
อันนี้คือรุ่นแรกๆของหมู่บ้านเลยนะครับ
รุ่นสู่งานช้างงานช้างสุรินทร์
ใช่ครับ
งานแรกของปีมาปีสองพันห้าร้อยห้า
โชว์อ่าตอนที่ทองใบทันใจชนอยู่งานดอนนี่
งานดอนเจดีย์ก็
ใครเป็นคนขี่
อันนี้เป็นพี่เขย
อืม แล้วใครขี่ทองใบให้
ต้องไปก็ เป็น น้องแม่เจ้าเด้
นา นาตุย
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 คนเลี้ยงทองใบเก่าอะไรนะคนควานเก่าเขาอะไร
อ่า เดี๋ยววันหลังเรามาเล่าประวัติดีกว่าเนาะ มาเขาเรียกว่ามา ประวัติของทองใบกับทันใจนะครับนี่เคยไปชนอยู่งานดอนเจดีนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ไปชนกี่รอบฮะสองรอบบ่
โอ ไปจน ไปเปิดงานให้เขาสิบยี่สิบปีมั้งอยู่ที่ดอนดีๆนะ
ก็เดินไปด้วยนะครับเดินไปนะครับ
เดินไป
เดินจากบ้านเรา
แต่สมัยสมัยแต่ก่อนจะไม่มีไม่มีการนั่งรถสิบล้อ
ใช่ครับ ก็จะเดินขายของไปเรื่อย
เดินเดินขายของเดินหาของกินตามทางตามอะไรไป
ๆ ครับผม
ระยะกันไปอ่ะ ตอนไปเดือนหนึ่ง
กลับก็เดือนหนึ่ง
เดือนก็ขากลับนี่คือไม่มีงานอ่ะ
คือเราจะขายนานแค่ไหนก็ได้อืม
ใช่ ขาขากลับในส่วนมากมันจะได้งานไอ้ไอ้อะไรมรดกโลกของลพบุรีอ่ะ
ครับ
มันจะมีของลพบุรีของอะไรนี่
อ๋อ พ่วงกันเลย
พ่วงกันเสร็จเสร็จเสร็จดอนจะมาลพบุรี
ครับ
แล้วก็จะได้กลับบ้าน
อืม ก็ คือตอนนั้นนะตอนนั้นนี่ อ่าทองใบกับทันใจนี่ดังนะครับ เรื่องชนช้างนี่
ไปช้างสุด
น่าจะเป็นรุ่นแรกๆหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ
รุ่นแรกเลยแหละรุ่นแรกเลยแหละ
เนาะน่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ ที่ชน อยู่งานดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี
แรกๆเราก็โชว์ที่สุรินทร์ไงเป็นงานช้างงานอะไรเขาเห็นโชว์ก็เลยติดต่อไป
ครับผม ก็ช่วงหลังๆนี่ก็เขาเรียกว่า อ่า
ครัวลิ <laughs> เจอหน้ากันไม่ได้
มัน มันมีอะไรพลิกแพลงครับ คืออ่าทองใบจะตกมันด้วยหรือเปล่า
ใช่
อืม จะตกมันแล้วไปเปิ้นว่าชนนี่ ทำ
ไล่ทำกัน
ไล่ทำ กัน อันนี้เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยววันหลังมาเล่ากันเล่ากันใหม่ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับนาเล็ก
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องอะไรเอ่ย
กวยอาเจียง
กับ
นะทันใจไม่มีช่องครับ
ไม่มีแล้ว โอ้โหครับผม ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบ
ไม่ไม่มีใครทำ
<laughs> วิถีชีวิตคนกับช้าง
เดี๋ยวปล่อยให้ควานควานควานก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีพวกนี้
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับหวัดดีหน่อยเร็ว
สวัสดีครับก็เร็ว thank you สวยด้วย
ครับ
เดี๋ยวก่อนเสียง สวย นั่งลงด้วยนั่งลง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 ด้วย นั่งลงย่อย่อหน่อยย่อหน่อย
นี่ นี่อ่าสวัสดีครับ